โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน แล้ววันนี้เราอยู่กันในช่อง TNP ธนพัฒน์นะครับผม แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม ดัมมี่เเลนด์ นะทุกคน โอเค แล้ววันนี้ก็จะมาปั่นสล็อตอีกแล้วนะ เหมือนเดิม ดัมมี่แลนด์ก็เหมือนเดิมอะ แล้ววันนี้พกทุนมาที่ 20M นะทุกคน ก็จะมาปั่นสล็อตเกมอะไรดี เฮ้ย นี่ดีกว่า ไม่ได้เล่นนานละ ไอเนี่ย ไอนี่เลย ชื่อแม่งอ่านยาก เดี๋ยวเล่นในนี่แหละ แต่ก่อนจะไปเริ่มนะทุกคนก็ขอบอกไว้เลยนะ ว่าเกม ดัมมี่เเลนด์ เป็นเกมเล่นฟรีนะทุกคนไม่เกี่ยวกับเว็บพนันนะครับผม และก็ถ้าใครพร้อมแล้วไปดูกันดีกว่า ผมก็อยากดูละ ใช้เนี่ย 5M พอละ ใช้ 5M พอละ เป็ด 200,000 เยอะไป ประมาณนี้กำลังดี 100 หมุนจัดไป คงเดิมด้วยคูณ2นะทุกคน ถ้ามันช้าเกินก็จะคูณ4คูณ8ว้าว มาถึงก็ได้ เมกาวินเลย อยากได้ฟรีเกมอะครับ เออว่ะ ไอทุกคน เอ้ย ไอทุกคน ขอโทษครับทุกคน ไอตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ แกนอะ ไอ ช่างมันเถอะทุกคนก็ ถ้าใน scatter นะทุกคน เดี๋ยวถ้า scatter เข้าเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะ พูดถ้าอยากรู้ไปก่อน รอ scatter เข้าก่อน 18,000 20,000 จ่ายน้อยจังอะพี่ ผมกดไป18,000 88,000เลยนะ มาเถอะ มาเลย กลัวอะไรวะ โอ้โห เออ หวานเจี๊ยบ แต่มันก็แค่ฟรีแผนอะ ยังน้อยอยู่ รอ มา ยังไงก็มา โอ้โห เกมนี้มันเข้าง่ายอยู่นะ ทำไมวันนี้มันเข้ายากจังวะ โอ้ ตกใจหมดเลย แล้วทำไมเน็ตหมุนอย่างเงี้ย มา หลายช่องเจอ นี่ไงสวยงาม อ้าว ต้องอีก2ตัว อ๋อ แล้วมัน ไอ้นี่ทำไมวะ เอ้า โอ้โห เกือบแล้ว เกือบแล้วไง 460,000 ปึ๊บ ปึ๊บ มา โอ้โห หายไปไหนหมดอะทีเนี้ย มา ยังไงก็มา มาเถอะ โอ้โห เจ็บใจ เจ็บใจจริงๆ ทำไมมันไม่มาวะ อุ้ย ไม่เอาน่า ไม่ทำแบบนี้ได้ไหมจ๊ะ โอ้โห ที่มันขาดตัวเดียวนายก็ไม่มาให้ ว้าย 8 ก็ยังน้อยอยู่ดี มันไม่มีวาย วายมันจะเป็นตัวคูณได้มั้ง ไม่ลุ้นนะ มันไม่มาอยู่แล้วอะ เลิกลุ้นดีกว่า ยังไงมันก็ไม่มาอยู่แล้ว จะลุ้นไปทำไม 80,000 ขาดอีก 8,000 เมื่อกี้นี่ 80,000 ปุ๊บไปเลย โอ้ย 160,000 หมดแล้วเหรอ 100 หมุน อะไรวะ ฟรีเกมยังไม่ได้เห็นเลย มาแล้วนี่ไง เราเล่นมันจะนี่นะทุกคนได้รู้แล้ว เนี่ยมันจะมีบอกอยู่อะ ถ้าเก็บไอ้วงกลมพวกเนี้ย ได้ครบช่องทั้งหมดเลยนะ ในเบ็ด 13,000 นะทุกคน รับไปเลย 4,000 ล้านอะ จริงๆนะ แต่ค่อนข้างยากอะ อุ้ย 3 ตัว เยอะอยู่ ขอตัวทองได้ไหมอะ ขอตัวทองได้ไหมอะ ตัวทองมันดีกว่าไง ตัวเขียวอีกแล้ว เนี่ยตัวทองดีกว่าสวย เป็นพันแล้วมั้ง เออขอโทษด้วยนะทุกคน 1,400 ขออีกตัวนึง โอ้โห ให้แค่นี้จริงๆอะ ประมาณ 2,000 กว่า 2 ล้าน ว้าว ก็เบ็ดแค่นี้นะทุกคน อย่าไปลุ้น อย่าไปลุ้นมันเลยดีกว่า เบ็ดแค่นี้ เบ็ดแค่นี้อย่าไปลุ้นมันเลยดีกว่า อยากได้แตกนอกอะ แตกนอกมาดิ ไม่เอาแล้ว พอแล้วแม่งได้แค่2 ล้านเอง ถ้ามันจ่ายแค่2 ล้าน งั้นก็ปรับเป็ดเลยสิครับ ปรับเป็ดเลยสิครับอย่างนี้ อ้าวทีนี้ไม่จ่ายเลยยังไงดี เฮ้ย หมดแน่ แต่ไม่เอาหมด มาโอ้โหเอ้ามันก็มาแล้วไม่ใช่เหรอ เอ้า อุ้ยมาหน่อย เงียบไปป่าช้าแล้วมั้ง โอเค เพิ่งโผล่มา อุ้ย อุ้ย ปลาเต็มหน้าเลย กลับมามี20 ล้านอีกแล้วอ่ะทุกคน มาแล้วโอ้ ไปไหนอ่ะ 2.7 ล้าน มาอีก2.7 ล้าน อุ้ยมา1.3 ล้าน หวานเจี๊ยบ อุ้ยถ้าฟรีเข้าตอนนี้นะ ถ้าฟรีเข้าตอนนี้นะมีโอกาสปะเนี่ย มีโอกาสได้ปะเนี่ย เร็ว มาหน่อยครับ สองตัวสวย มาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้ลอง step by step ไปแล้วขอ เฮ้ยแต่ว่าฝั่งนี้มันอาจจะได้4,000 ล้านก็ได้นะลองดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ มาแล้วหนึ่ง แต่ไม่น่าพอ บวกไปอีกหนึ่ง ถ้าไม่ลงก็จบ ลงมาอีกหนึ่ง สามตัวก็อีกหกช่อง ห้าช่องก็อีกสองหมุน โอเค ได้หนึ่งตัวอีกหนึ่งหมุน สีทองยังไงก่อนตอนเนี้ย โอเคมาหนึ่งตัว มาหนึ่งตัวสี่หมุน เอ้ยไม่ใช่ สี่ช่องหนึ่งหมุน แต่ว่าไม่ทันแล้วแหละ แม่ง ไม่รอดอะทุกคนมันยากเกินอะ ได้1.7 ล้าน ก็ยังดี ได้น้อยกว่ารอบที่แล้วอีกเนี่ย ชัวร์เลยเนี่ย อุ้ยมาอีก3 ล้าน มาอีก3 ล้าน อย่าบอกนะว่าอีกอะโอ้โห เฮ้ยอย่าบอกนะว่าอีกอะ พอเลยพอเลย เจอแบบนี้แล้วพี่เครียดเลยขอ10 ทีพอ ขอ10 ทีพอเดี๋ยวมันหมดเร็ว บึ้ม600,000เองอะน้อยจัง เอาไปอีก10มา มาเด้ โอ้โห โอ้ย ไอการจ่ายเมื่อกี้หายไปไหนแล้ว2 ล้าน3 ล้าน มาให้พี่หน่อยสิมันจะได้กลายเป็น5-6 ล้าน 150,000น้อยเกิน ทำไมเราไม่หยุดวะ ทำไมเราไม่หยุดวะทุกคน อุ้ยมา3 ล้าน เมกาวิน3.6 ล้าน 3 ล้านที่ถ้าฆ่าได้เมื่อกี้ มา โอ้โหตัวเดียว แค่ตัวเดียว เฮ้ย พี่มาหน่อย อย่าเงียบแบบนี้ไม่เอาไม่ชอบ มาอีก1.2 ล้าน บึ้ม 2 ล้าน เฮ้ย มันมีแต่ตัวแพงทั้งนั้นเลยนะ ทำไมมัน มา โอ้โหนึกว่ามา แล้วจะค้างเพื่ออะไรเมื่อกี้ เหลือ16 ล้านแล้ว ไม่นะ ไม่นะ โอเค มาสักที รอบนี้ขอลองเป็นแบบนี้บ้าง มาให้ผมหน่อยพี่ เค มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ มาอีกดอกหนึ่งมา ขออีกทีนึง โอ้โห มันก็น้อยอยู่ดี มันกลับมาทุนมานะ เอาเลย 20 ล้านพอเลย ถ้าขึ้น 30 ล้านก็พอเหมือนกัน แต่ถ้าไม่ขึ้นก็ 20 ล้านพอเลย คลิปน่าจะยาวไปตอนเนี้ย มันไม่ยอมจบให้ มาอีก1.2 ล้าน มาดิ มาดิ มาเลย ไม่ยากหรอก หมดไปแล้ว100หมุน มาเลย กลัวอะไรวะ เอา โอเคนะ เอา bet 88,000อีกทีนึง ก็ bet 20,000 17,000แล้วก็ไป 7,000 ไม่มี 4,000 โอเคนะทุกคนก็จบไปแล้ว กับคลิปวันนี้ โอ้โห เดี๋ยวมีโค้ดให้ด้วยนะทุกคนรอแป๊บนึง คลิปนี้มันช่างยาวนานซะเหลือเกิน เล่นไปตั้งนานมี 20M เหมือนเดิม ใส่ กดที่เดิมเลยนะทุกคน ผมสอนไปหลายรอบแล้วนะ โค้ดวันนี้นะทุกคน S X อ้าว ยังไม่ได้กด X O S 0 A 4 J 4 X J โอเคทุกคนตามนี้ ถ้าใครดูไม่ทันก็ย้อนคลิปกลับไปดูได้นะทุกคนก็ เดี๋ยวกดแรกละ ชวบได้มาแล้วนะ 50,000 โอเคนะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ปึ้ง